เนี่ยครับหลังจากได้ปลามาก็
ก็ได้ ตาสูงบอกว่าตัวเล็ก
เนี่ย <laughs> สำหรับผมตัวใหญ่นะครับ คุณตาบอกว่านี่ตัวเล็กนะครับ
ตาบอกว่าปลาอะไรตัวจิ๋วจัง
ครับ เนี่ยครับ ได้มาแล้วก็มาทำการ เนี่ยครับขูด
ทำปลา
เกล็ดออกนะครับ โดยใช้ช้อนนะครับเนี่ยดูเครื่องมือนะครับ มีมีดกับช้อน แหวะไส้นะครับ เตรียมที่จะทำ น่าจะเป็นเมนูต้มยำเนาะ
ไม่ได้ทำนานแล้วทำ ค่อยถนัดเลยนะ นี่
อะไร
มือไม่มีแรง
แกอาบน้ำได้ยัง
อาบแล้วตา
โอ้เอาเงินบ่เลย เลยล้างแล้ว ล้างแล้ว
เนี่ยครับแหวะไส้ออกมาแล้วครับ
ใบกระจับใจ หั่นเหมือนทำปลาดุกเลย เสียงอะไร
หั่นเป็นแว่นๆนะครับ
โอ้แช่น้ำนานเลยนะ
แช่น้ำนาน
เรียบร้อย
เอ็ดออนหมด ไปล้างมือในก๊อกไปลูกในก๊อก จ้า
ดูเขาทำปลากัน เห็นไหมคุณแม่ทำปลา อันนี้คือเรียกการขอดเกล็ด เอาเกล็ด
ทำหน่อย นี่มัน
อันนี้ปลาช่อน ปลาคอ
ไปประตัว
มัน
ปลาคอ
เอาไปได้
ใช่
นี่เป็นปลาช่อน
ไม่ใช่
มันคือปลาอะไรลูก ตัวประตัว
ขอดเกล็ดเรียบร้อยก็จะ ผ่าเอาไส้ออกนะครับ
ไม่ใช่ผ่าเอาไส้ออกสิผ่าเก็บไส้ไว้เอาดีมันออก
อ๋อ
ปลานี้ไส้อร่อย
ปลาที่เราจับ กันมาสดๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับตัดหัวออกก่อน
อันนี้เป็นวิธีทำปลาดุกนะ เอามาทำปลาช่อน
ไม่เอาขนม
ดูมันนะ คือถ้าปลามันว่ายน้ำสระแค่นี้มันจะมันเยอะ เพราะว่า
เน้นออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
สระใหญ่
ถ้าน้ำใสแล้วสระใหญ่ๆเนี่ย ประสบการณ์ที่เคยผ่านมาก็คือ <laughs> ไม่ค่อยอร่อย <laughs> ถ้าปลาตัวดำๆก็จะไม่ค่อย
อ๋อ
ซื้อสำหรับหนูนะแต่ไม่รู้คนอื่นยังไง
อ๋อนี่ไม่เคยรู้นะครับหรือว่าเป็นปลากับซื้อตะพึดตะพือ
อันนี้ รสชาติไม่เหมือนกันเหมือนเรากินปลาเขื่อนกับปลาบ้าน อันนี้ทำชิ้นเล็กหน่อยเพราะว่าตัวมันสุกแล้ว โอ้โห มันรอยเดิมไหม
แสดงว่าต้อง ควรจะเลือกปลาที่เป็นสีแบบสีขุ่นๆเหมือนน้ำหน่อย
ใช่ ปลาน้ำขุ่นนะอร่อย ปลาทุ่งกุลาอร่อย
ปลาน้ำใสนี่แสดงว่ามันเป็นปลาที่ อยู่ในน้ำลึกไหม
ไม่รู้อ่ะ คือน้ำใสอ่ะมันแบบเหมือนพวกสาหร่ายพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
สี ออกเกลี้ยงๆหน่อย
คือเหมือนวัตถุดิบที่มันปลาจะกินอ่ะมันจะไม่เหมือนน้ำขุ่น
อ๋อ
หนูคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วเท่าที่แบบตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะเวลากินปลาก็ถ้าปลาน้ำขุ่นมันจะอร่อยกว่า
มีโคลนอยู่หรือเปล่า
น่าจะ มันกินแบบโคลนกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กินแร่ธาตุ
อืม แล้ว นี่แบบไม่ได้ทำปลาแบบนี้นานแล้วนะ ถือเป็นโชคดีมากเลยนะเนี่ย หัวตก ได้ครับ เขาผ่ายังไงไม่รู้หนูก็ทำไม่ค่อยเป็น
อันนี้จะ เราต้องการความเร่งด่วนนะครับ เพราะนั้นวันนี้เราจะใช้ฟืนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในการ ต้มปลานะครับ เป็นเชื้อเพลิง นี่ครับ ปลาที่เราทำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงครับ หอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้นะครับ วันนี้พิเศษครับ มีปลาช่อนนาเอ้ยปลาดุกนากับ
อันนั้นไว้ย่างตอนเช้า
เอี่ยนนะครับ เอี่ยนคือปลาไหลนะครับ โอ้เครื่องปรุงลงมาแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ เคล็ดลับความอร่อยที่เราไม่สามารถบอกใครๆได้ ดูครับ ตอนนี้เติม
เกลือ
เกลือแล้วก็ มะขามเปียก
ก้อนอร่อย
ก่อนแซบครับก่อนนัว เติมไปแล้วครับ น้ำก็เริ่มจะเดือด จริงๆเดือดได้แหละครับแต่เราอยากให้เดือดมากกว่านี้หน่อย เพื่อที่จะ ดึงรสชาติของเครื่องปรุงต่างๆออกมาก่อนนะครับ นี่ครับต้องมีมะเขือเทศครับต้มยำปลาช่อน
ใส่แทนผงชูรสได้เลยมะเขือเทศนะ
แต่เราก็ ยังต้องการความเข้มข้นกว่านั้นครับ
หนูทำกับข้าวไม่ใส่ผงซูนะ กินแล้วมันหิวน้ำอะ
มีเกือบบาท
ปลาแดกบ้านเราจ้ะ
นี่ครับอูมามิ
ปลาแดกบ้านเราหรือปลาแดกย่าหนู
ใช่ เกลือ โบ
เตรียมแล้วครับปลา ลงไปครับ
ลงไปห้ามคนนะคะ
นี่ครับ ปลาช่อนที่เราไปจับมาเมื่อเย็นเนี่ยครับ ขั้นตอนนี้ห้ามคนเด็ดขาดนะครับจะทำให้เกิดความคาว ต้อง ให้ เดือดอยู่อย่างนี้แหละครับ
ถ้าหน้าฝนจะต้องลวกก่อนค่อยต้มเพราะมันคาว มะเขือเทศถ้าโดนความร้อนนานๆมันจะได้ไลโคปีนดี ใส่ไปเลย
ใกล้จะได้กินกันแล้วครับ ต้มยำปลาช่อนนะครับ สำหรับมื้อเย็นวันนี้ มาทุ่งกุลาต้องได้กินปลานะครับ ถ้าไม่ได้กินปลาแสดงว่ามาไม่ถึง ผักครับ สำหรับโรยนะให้มีกลิ่นหอมนะครับ ก็มีต้นหอมมีอะไรนั่นเนี่ยเขาเรียกอะไร
ใบตั้งโอ
ตังโอนะครับ ตอนนี้ปลาของเราใกล้จะสุกแล้วนะครับ นี่นะครับใกล้จะสุกแล้วครับ ปลาช่อนสดๆจากทุ่งกุลา คุณค่าและความหมายที่ คู่ควรกับ คนที่รู้คุณค่าของมันเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยมาถึงต้องได้ทานนะครับ ดูครับโอ้โห ท่านผู้ชมจะเอาอะไรอีก กลิ่นหอมมากครับ หอมอย่างที่ผมไม่สามารถอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ หอมนี้ต้องมากินเองนะครับ ทุ่งกุลา แหล่งปลาขนาดใหญ่ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มยำปลาช่อนทุ่งกุลา พร้อมทานเลยครับ เชิญครับพ่อ เป็นไงพ่อรสชาติ โอเคไหม
ทานแล้ว
โอเคครับทานครับ ลุยเลยครับ